กิจกรรม แชะ การบุกครั้งใหญ่สุดเจิดจรัส จะมีด่านทั้งหมด 6 ด่านด้วยกันนะครับ โดยแต่ละด่านจะทยอยปลดล็อกแบบวันต่อวัน ซึ่งณวันที่ผมลงคลิปนี้ตัวด่านเนี่ยที่ยังล็อกอยู่นะ ก็จะเหลืออีกแค่ด่านเดียวแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นแบบวันเดียวทีเดียวครบจบเก็บรางวัลทุกอย่างเนี่ยก็สามารถทำได้นะ รอแค่วันเดียวเองเท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถเล่นทีเดียววันเดียวจบครบทุกอย่างในกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับ โดยรูปแบบของ gameplay เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กับศัตรูแบบมีเงื่อนไข ไอ้เงื่อนไขที่ว่านี้เนี่ยก็คือแบบเงื่อนไขการถ่ายรูปนั่นเองนะครับ เช่นต้องใช้ท่าไม้ตายบ้างนะ ต้องถ่ายติดน้องแบงบูที่มาร่วมสู้กับเราบ้างนะ ต้องใช้ฟิลเตอร์นั่นนู่นนี่ที่กำหนดเอาไว้บ้างนะ เป็นต้นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำตามเงื่อนไขที่ตัวด่านเนี่ย